สวัสดีครับ วันนี้ต้นได้ต้นบอนสีมาเราจะทำอย่างไรกันนะครับ ก็เป็นแนวฉบับของ ผมนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้อง อามาดูวัสดุปลูกกันก่อนนะ วัสดุปลูกของต้นบอนสีที่ได้มารอบนี้ก็เป็นดินนะครับ เป็นเหมือนเป็นหน้าดินนะ เป็นหน้าดินผสมกับ แกลบ และ ใบก้ามปูนะครับผม หรืออาจจะมีใบไม้อื่นผสมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมหลักๆผมยินใบก้ามปูนะครับ ก็เป็นดินดินอะไรอ่ะ ดินที่ก้อนแข็งๆอ่ะ นี่นะครับ มันจะเป็นก้อนนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวจะหยิบไปดูแป๊บนึง อ่าครับ จะเป็นก้อนแข็งแบบนี้นะครับผม ก็นำมาผสมกันนะครับหรือเพื่อนๆใช้ดินแบบไหนบ้างนะครับ ที่มาผสมนะครับ ก็พูดคุยกันได้นะครับ ว่าใช้ดินแบบไหน ใช้ดินอะไรนะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ แต่เจ้านี้จะไปใช้เป็นดิน เนี่ยดินอะไรอะเขาเรียก เห็นไหมมันแข็งมันเป็นก้อนนะ แต่เราสามารถบี้มันได้นะครับ ที่ผมเปิดแฟลชได้ดูนะ
มาถึงแล้วค่ะคุณรถ
ครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยว เราไปดูกันเลย นี่ก็ต้นบอนสีที่สั่งนะครับ เราก็ พอเราเช็ควัสดุการปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องนำมาแช่น้ำนะ นี่เป็นการทำส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆทำแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะ แต่ผมจะใช้เป็นการแช่น้ำก่อนนะครับ เหมือนแช่น้ำตัวนี้เป็นน้ำ น้ำผสมกับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ คือผมคิดว่าคือ คือกว่าจะมาถึงอ่ะ สองสามวันอ่ะ มันมีการอบมีการโทรมนะครับ ผมเลยแช่น้ำ เพื่อให้ต้นไม้สดชื่นก่อนนะครับ หนึ่งคืนครับ ผมแช่ไว้อย่างนี้เลย ก็แช่ทิ้งไว้เลยนะครับผม แล้วก็นี่เป็นตอนเช้าครับ ก็เราก็นำมายกออกนะครับ จากที่เราแช่เอาไว้ ที่บ้านไม่มีที่อบนะครับ จะเป็นปล่อยลูกนะ เนี่ยครับ ก็เป็นบอนที่ผมผ่าไว้ในนี้นะ เดี๋ยวจัดแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาไว้กันตรงนี้นะครับผม ก็ขอขอบพระคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ ว่าเพื่อนๆใช้ดินแบบไหนปลูกแบบไหน หรือวิธีการอย่างไรนะครับ คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ เป็น แนวทางในการช่วยกันร่วมกัน ปลูกให้บอนสีสวยงามนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ